วาดรูปทรง พร้อมแล้ววงกลม
คงหมุนวนกลับมาทางเดิมคงหมุนวนกลับมาทางเดิมวนและคงหมุนมาที่เดิม
ฉันคือวงกลมจัตุรัสขึ้นและลงให้ยาวพอกันขึ้นและลงให้ยาวพอกันลงและขึ้นให้ยาวเท่ากัน
ฉันจัตุรัส
สามเหลี่ยม
ขึ้นให้สุดหักเป็นแนวลงขึ้นให้สุดหักเป็นแนวลงขึ้นให้สูงลากแนวพุ่งลง
ฉันนั้นคือสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้า
สั้นและยาวอยู่คนละแนวสั้นและยาวอยู่คนละแนวยาวและสั้นไว้คนละแนว
ฉันสี่เหลี่ยมผืนผ้า
วาดรูปทรงโหอาวงรี
โค้งหมุนไปให้มันยาวๆโค้งหมุนไปให้มันยาวๆทำทางโค้งให้มันยืดยาว
ฉันคือวงรีดาวคำและตัดทะแยงไปมาคำและตัดทะแยงไปมาตัดและข้ามทะแยงเข้ามา
ฉันคือดาว
หัวใจ
สองยอดเนินไต่เดินกันไปสองยอดเนินไต่เดินกันไปต้องไต่สองยอดเนินขึ้นไป
ฉันคือหัวใจข้าวหลามตัด
พุ่งขึ้นไปขุดลงบนดินพุ่งขึ้นไปขุดลงบนดินเริ่มจากพุ่งและลงใต้ดิน
ฉันคือข้าวหลามตัด วาดรูปทรงเย้
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักตื่นหรือยังวันนี้ครูก็มีเพลงมาฝากเหมือนเดิมนะคะตื่นได้แล้ววันนี้มีเพลงมาปลุกนะคะอ้าวเราก็มาเจอกันเรื่องในวิชาคณิตศาสตร์นะคะวันนี้ที่เราจะเรียนกันจะเป็นเรื่องของแกนสมมาตรนะคะเรื่องของแกนสมมาตรพร้อมหรือยังอ่าถ้าพร้อมแล้ววันนี้ครูมีคลิปวิดีโอให้ดูพร้อมที่จะไปดูวิดีโอกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมกันนะคะ
รูปที่มีแกนสมมาตร
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเรื่องราวสนุกๆของเรขาคณิต วันนี้เราจะมารู้จักกับแกนสมมาตรของรูปเรขาคณิตต่างๆกันครับ น้องๆลองมาดูนี่กันนะครับ ที่เรขาคณิตมีรูป สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม และวงกลม แต่ละรูปพี่เรขาคณิตจะทำแกนประไว้ และรูปวงกลมนั้นจะเป็นรูปเรขาคณิตที่มีแกนสมมาตรนับไม่ถ้วนแบบนี้ครับ จากนั้นเราลองมาพับรูปเรขาคณิตเหล่านี้ตามรอยเส้นประนี้กันนะครับ น้องๆเห็นไหมครับว่าทั้งสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมและวงกลม เมื่อเราพับตามรอยประดังกล่าวแล้ว ผลปรากฏว่าทั้งสองข้างของรอยพับจะทับกันสนิทครับ เราลองเปลี่ยนมาพับรูปเหล่านี้กันดูบ้างนะครับ น้องๆเห็นไหมครับว่ารูปเหล่านี้เมื่อพับตามรอยเส้นประแล้วทั้งสองข้างของรอยพับนั้นพับกันไม่สนิทนะครับ ซึ่งแตกต่างกับรูปเรขาคณิตที่เราพับกันไปก่อนหน้านี้ที่ทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทครับ และเมื่อเรานำรูปเรขาคณิตที่พับแล้วทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทมาคลี่ออกเราจะเห็นเส้นรอยพับที่แบ่งรูปแต่ละรูปออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันครับ เราเรียกเส้นนี้ว่าแกนสมมาตรครับ และรูปเรขาคณิตนั้นเราก็จะเรียกว่ารูปที่มีแกนสมมาตรครับ รูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมด หนึ่ง สอง รูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมด สองแกนครับ รูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม รูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมด สามแกนครับ รูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ รูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมด สี่แกนครับ รูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมด หก แกนครับ น้องๆเห็นไหมครับว่ารูปเรขาคณิตเหล่านี้มีแกนสมมาตรที่ไม่เท่ากัน และนี่ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่ารูปหนึ่งรูปอาจมีแกนสมมาตรได้มากกว่าหนึ่งแกน น้องๆต้องขยันพับหาแกนสมมาตรของรูปแต่ละรูปกันดูนะครับ บางทีรูปที่เราพับอยู่อาจมีแกนสมมาตรมากกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
รูปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกน รูปนี้มีแกนสมมาตรหนึ่งแกนค่ะ รูปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกน รูปนี้มีแกนสมมาตรสองแกนค่ะ รูปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกน รูปนี้มีแกนสมมาตรหนึ่งแกนค่ะ รูปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกน รูปนี้มีแกนสมมาตรหนึ่งแกนค่ะ รูปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกน รูปนี้มีแกนสมมาตรหนึ่งแกนค่ะ รูปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกน รูปนี้มีแกนสมมาตรสองแกนค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ตอบกันถูกไหมเอ่ย มาถึงตอนนี้น้องๆทุกคนก็คงจะสามารถบอกได้แล้วสิครับว่ารูปใดมีแกนสมมาตรและรูปใดไม่มีแกนสมมาตรบ้าง รวมถึงรูปใดมีแกนสมมาตรจำนวนเท่าไหร่ด้วยเช่นกันครับ แต่หลายๆคนก็คงจะสงสัยว่ารูปที่มีแกนสมมาตรเหล่านี้จะมีประโยชน์กับเราอย่างไร ไปดูกันเลยครับ
เสร็จแล้ว พลอยทำอะไรหรอ ไม่ยากเลยล่ะเพลิน เพียงแค่ นำกระดาษรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาหนึ่งแผ่น แล้วพับครึ่งแบบนี้ จากนั้นก็พับครึ่งอีกครั้ง แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็วาดรูปครึ่งหนึ่ง ตัดกระดาษออกตามรอยวาด เมื่อเราคลี่กระดาษออกมาก็จะได้รูปแบบนี้จ้ะ โอ้โห ไม่ยากเลยนะเนี่ย คราวนี้เวลาที่เราจะประดิษฐ์รูปต่างๆด้วยกระดาษก็ไม่ยากแล้วละสิ ง่าย แถมประหยัดเวลาอีกด้วย ดีจังเลย
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เห็นหรือยังเอ่ยว่าเรื่องของแกนสมมาตรเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้าง น้องๆ อย่าลืมฝึกสังเกตเรื่องของแกนสมมาตรของรูปต่างๆกันบ่อยๆนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับน้องๆ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะหลังจากที่ดูวิดีโอเรื่องของแกนสมมาตรไปแล้วพอเข้าใจไหมอ้าวลองดูซิว่าเราดูวิดีโอแล้วเข้าใจไหมลองไปทำแบบฝึกหัดนะคะหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเขาบอกว่าให้วงกลมล้อมรอบตัวเลขหน้าข้อที่เส้นปะแสดงแกนสมมาตรแต่ละข้อจะมีเส้นปะให้นักเรียนดูซิว่าเส้นปะที่เขาให้เนี่ยใช่แสดงแกนสมมาตรไหมนะคะมีทั้งหมดสิบสองข้อข้อหนึ่งใช่ไหมถ้าใช่ก็วงนะคะถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องไปวงมัน หน้าหนึ่งร้อยสามสิบเขาให้นักเรียนลากเส้นปะลองฝึกลากดูซิว่าเส้นปะเนี่ยหกรูปเนี่ย ถ้าเราจะแบ่งครึ่งรูป แบ่งครึ่งรูปนะคะให้เหมือนกัน แกนสมมาตรคือต้องพับแล้ว สองฝั่งเหมือนกันเลยนะคะ ลองแบ่งซิว่าหกรูปเนี่ยแกนสมมาตรที่เราได้จะเป็นแบบไหนนะคะแล้วก็ข้อสามข้างล่าง ใส่เครื่องหมายถูกผิดหน้าข้อแล้วก็หน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดวงกลมรูปนะคะตัวเลขวงกลมตัวเลขหน้าข้อที่เป็นรูปสมมาตรรูปสมมาตรคือสามารถพับได้นะคะพับครึ่งแล้วแต่ละข้างของรอยพับทับกันสนิทไม่มีเกินมาส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะอ้าวนักเรียนดูวิดีโอแล้วนักเรียนลองไปฝึกทำเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะมาอธิบายว่า เป็นยังไงแล้วดูซิว่าแบบหัดที่ทำนั้นถูกหรือเปล่า นะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะ